สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ วันนี้เรามาดูต้นตะไคร้ของเราค่ะ ว่าจะรอดหรือจะไม่รอดนะ ค่ะ FC พี่จะไม่รอคอยอีกต่อไปค่ะ นี่รอคอยต่อไปก็จะเน่าหมดทุกอย่างเนาะ เราก็นี่ค่ะ ถอนเอาไปเลย ถอนเอาไปใส่ต้มยำเลยค่ะทุกคน นี่เห็นไหม มันก็จะเน่าทิ้งไปเลยค่ะ นี่ นี่ อย่าคิดว่าเราจะปลูกได้นะคะ นี่ ก็พี่ก็ไม่ทนอีกแล้วเนาะ เพราะว่าอีกหน่อยมันก็จะเน่าหมดเนาะ อันนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันค่ะ นี่ อีกหน่อยก็จะเน่าเหมือนกันค่ะ พี่ก็เลยมาถอนเอาไปใส่ต้มยำเลยดีกว่านะ เพราะว่าไอ้การรอคอยของเรานี่ มันไม่ได้ผลหรอกค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะตายเนาะ ก่อนที่มันจะตายมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเนาะ ความหอมมันก็จะไม่มีแล้วนะ พี่ก็เลยคิดว่าถอนเอาไปใส่ต้มยำเลยดีกว่าค่ะ นี่ถ้าตายไปแล้วก็จะใช้อะไรไม่ได้เลย อย่างนี้อย่างน้อยเราก็ยังมีใบเขียวอยู่นะ ก็จะเอาไปใส่ช่องฟรีซเลยค่ะ เอาไว้ใส่ต้มยำเนาะทุกคน เพราะว่ายังเนื้อมันยังแข็งๆ อยู่ค่ะนี่ พี่จะเอาไปใส่ เอาไว้ใส่ต้มยำเลยค่ะนะ ดีกว่ามันจะเน่าแห้งไปอย่างนี้ค่ะ มันไม่เน่าหรอก มันจะแห้งไปอย่างนี้เนาะ แล้วกลิ่นมันก็จะหายไปด้วยเลย ก็เลยนี่ค่ะ รอดูแต่พริกของเราค่ะ ว่าจะรอดให้ไหม รู้สึกว่าเหมือนกับจะออกดอกแล้วค่ะ นะ ก็รอลุ้นพริกของเราดีกว่าค่ะ กลับไป นี่ คอยดูรอบหน้านะ ว่าครั้งที่สามนี่ติดดอกแล้วนี่จะติดลูกให้เราได้เห็นไหมนะคะ ทุกคน <laughs> สรุปแล้วเราก็ได้ลุ้นแต่พริกค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นพริกของเรานะคะ ดูท่าทางเหมือนจะออกดอกแล้วค่ะ FC นี่ค่ะ ก็รดน้ำหน่อยเนาะ เพราะว่าถอนตะไคร้ออก เดี๋ยวมันกระทบกระเทือนกับรากพริกของเรานะ FC นี่ค่ะ ก็คอยลุ้นต้นไอ้พริกของเรานะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็หนาวกลับคืนมาอีกแล้วค่ะนะ ก็หิมะตกเนาะ ก็บอกเมื่อวานกับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะ หิมะก็จะตกนะคะ เราก็มาคอยลุ้นว่าพริกของเราจะพ้นหน้าหนาวไหมนะคะ ถ้าถึงหน้าร้อนก็อาจจะออกเมล็ดให้เราได้เห็นเนาะ หรือว่าฝักเนาะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย